แน่นอนวันนี้ตูมตามเองมาในฐานะมาดามฟิน
ครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ขอบอกก่อนนะฮะอันนี้คือเหรียญที่หมอบีให้มา
ครับ
ครับผม
แต่เราอยากจะให้สำหรับสองร้อยท่านแรกเท่านั้น
อืม
มีแค่นั้นจริงๆอันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณลองฟังดีๆคุณทรายเองเป็นเจ้าของมาดามฟิน
เท่านั้น ครับ
อืม
ฉันเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
อุ้ย ใน เอ็ม วี ผมก็มีทุกอันเลยในมาดามฟิน
เหรอ นี่อีกคนหนึ่งตูมตาม
ครับ
เขาด้วย
ตูมตามก็จะเป็นพรีเซนเตอร์แจ๊ค
อ้าวเยี่ยมเลยครับผม <laughs> แล้วตูมตามชอบกลิ่นไหนอะส่วนใหญ่
<laughs> ผมใช้สีดำเป็นเป็นหลัก
ทำไมถึงเลือกมาดามฟิน
ผู้ชายทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าปัญหาในการที่เราเหงื่อออกเยอะ outdoor เยอะกิจกรรมข้างนอกเยอะเนี่ยมันจะทำให้เกิดกลิ่นอับอะไรเงี้ยได้โดยง่ายแล้วทีนี้ก่อนที่ผมจะมาเจอมาดามฟินผมก็รู้สึกว่ามันมันแก้ไม่ตกอะไรเงี้ยปัญหาเนี้ยครับพอมาเริ่มใช้จริงๆแล้วมันเริ่มพัฒนาเรื่องของกลิ่นตัวของเราอะไรเงี้ยให้มันให้มันแบบสดชื่นขึ้น
ครับ อืม ฮะ ครับ
ออกกำลังกายแล้วมันก็ทั้งวันเนี่ยมันไม่ไม่ได้หายไปไหนอะไรเงี้ย
จุดเริ่มต้นของการทำมาดามฟินคือ
จริงๆพี่โมไซเป็นคนที่จริงจังในเรื่องความรัก
ครับ
คือจริงจังมากเรื่องความรักเวลาความรักดีอะไรมันก็ดีไปหมดพอความรักไม่ดีปุ๊บมันก็แย่ก็เลยอยากทำอะไรที่แบบช่วยส่งเสริมความรักได้
อืม
อืม
จริงๆก็มาจบที่
อืม
อ่า
น้ำหอมเพราะเราก็รู้สึกว่าอย่างเมืองนอกเนี่ยน้ำหอมเขาก็ช่วยในเรื่องของการนอนหลับช่วยคลายเครียดช่วยอะไรกันไปใช่ไหมคะ
อ่ามันมันเป็นอโรมาครับ
ใช่มันไม่ใช่แค่แบบให้ตัวหอม
เรื่องจริง
ครับ
ก็มามาเจอน้ำหอมมาดามฟินตัวนี้พอเจอไปปุ๊บอะลูกค้าใช้แล้วนอกจากหอมอะคือคนที่อยู่ใกล้ๆอะก็จะรู้สึกดีกับเราขึ้นมากขึ้น
ครับ
เรื่องจริง
อืมอืม
พี่มดใช่
ใช่ครับ
อย่างเขาบอกเลยตัวเองใช้มาดามฟินใช้สีดำ
ค่ะ ค่ะ
ใช้สีดำกับ
พี่ใช้ว่าใช้
อย่างของ
สีแดง
สีดำเหรอ
อย่างพี่มดพี่ตุตุมตามมันก็จะเป็นดำแต่ว่าอย่างผู้หญิงอะอย่างเรา
อืม
อืม
ก็จะเป็นแบบสีเขียวสีแดงแล้วก็สามกลิ่นที่เอามาใหม่เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของมาดามฟิน
อืมอืม
ฮะ
ผมชอบกลิ่นนี้สุด
คือเหมาะที่สุดในช่วงซัมเมอร์
วัยรุ่นชอบเนี่ยอันเนี้ย
อืม
ใช่ค่ะ
สีส้มเลยแม่
ฮะแต่เขาบอกเก้งกวางละมั่งมังผานี่
อันนี้
อันนี้คือ
อันนี้คือของฉันเลยฉันพกติดตัวไปดูรถดิ
อันนี้ อันนี้ทุกวันนี้เหมือนเป็นกลิ่นพี่มดไปแล้วอะ
จริงถามทรายดิว่าต้องฉันส่งให้ฉันทีละกี่ขวด
จริงๆแล้วมาดามฟินเป็นของผู้หญิงใช้นะพี่มดตั้งแต่มาออกแฉ
เออ
ใช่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 
ตั้งแต่พี่มดใช้คือ
เรื่องจริง
ผมได้ยินเหมือนกัน
ผู้ชายเข้ามาเยอะมาก
อ๋อเหรอ
ผมได้ยินเหมือนกันว่าผู้หญิงใช้เพราะบางทีผมไปเจอสาวๆก็ผมก็ได้กลิ่นแล้วผมก็นึกออกเลยว่ามันคือมาดามฟินครับ
ถามจริงๆคุณเขาบอกว่าคุณแปลกว่าถ้าสมมติคนผู้หญิงที่ฉีดมาดามฟินเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้อีกบรรยากาศหนึ่งมันได้กี่กี่กี่ยังไง
ใช่เนี่ยต้องถามผู้ชายต้องถามผู้ชาย
เวลาฉีดมาดามฟินเนี่ยมันคือเรารู้สึกว่าผู้หญิงอะไม่รู้พี่มันอธิบายยากนิดนึงแต่มันมันคือความแบบ
ความเป็นแบบ
เออ
sex appeal มัน
ใช่
โอ้คุณพูด sex appeal เป็น
โอ้โห sex appeal sex appeal
มันเหมือนแบบมันดูแบบมันมีอะไรอ่ะมันดูมี
sex appeal แปลว่า
อ่ะใช่มันดูมีอะไร
อะไรอ่ะมันเหมือนกับ
มันมีเสน่ห์
อ่ะ
เว
เย้ายวน
พอเวลาผู้หญิงหรือใครก็ตามเนี่ยมีกลิ่นน้ำหอมเวลาเราเดินผ่านอ่ะมันจะเหมือนกับน้ำหอมเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแบบ ความแบบรู้สึกแบบมีเสน่ห์อ่ะ
ใช่ อ่ะคือบางที
อืม
นี่คือมันมีเสน่ห์
มันอธิมันอธิบายกันลำบากหรือบางทีอะอยู่ใกล้ๆพี่มดอะจะเห็นเลยแบบอย่างตูมตามอย่างพลอยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อืม
จะเข้าไปฟัดตลอดพี่มดจะ
ใช่
จริง
เป็นคนที่โดนผู้ชายกอดบ่อยมากเนี่ยอีกแล้ว
แล้ว <laughs> เห็นป่ะเห็นป่ะ
มันต่างต่างจากน้ำหอม counter brand ยังไงอันนี้พูดตรงๆอัน
อืม
ค่ะ
เนี้ยมันต้องฉีดให้โดนจุดชีพจร
ฉีดที่ผิวคน
ใช่
ให้โดนผิวโอเค
ใช่ที่ผิวคน
อย่างน้ำหอม counter brand เนี่ยคุณอาจจะต้องฉีดเสื้อผงเสื้อผ้า
ใช่
ครับ
แต่อันนี้คุณฉีดตรงจุดชีพจรได้เลย
ใช่
อืม
แต่ละคนเนี่ยก็แปลกความแปลกของมาดามฟินคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
ขวดเดียวกัน
ฉีด แต่ละคน
อืม
ฉีดแต่ละคนคนละกลิ่นกันหมดเลย
ไม่
อ่ะ
ใช่
เหมือนกัน
จริง
เพราะว่าอะไรฮะเหงื่อของเราก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่
กลิ่น
ใช่ครับ
พื้นฐานกลิ่นตัวของเราจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ตัวของเราไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะพอไปไปแบบใช้น้ำหอมที่เคมีตรงกันกับเรา
ฮะ
มันก็ทำให้เราแบบเสริมสร้างเสน่ห์
อืม ซึ่งเป็นกลิ่นเฉพาะตัวคุณเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
รับรองว่าโอ้โห
กลิ่นไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ
ไม่มีซ้ำใครแน่นอนซึ่งเขาได้รับการรับรองจากอีฟรา
ใช่
จากอีฟรา
อีฟราเนี่ยจากที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ค่ะคือต้องอธิบายแบบนี้ว่า
อ่ะ
IFRA เนี่ยจริงๆเราไม่ได้ได้มาง่ายๆ
ครับ
IFRA จะผ่านให้ก็ต่อเมื่อกลิ่นไม่ไปซ้ำกับแบรนด์อื่นใดๆในโลกนี้
อืม
คือถ้าซ้ำก็คือไม่ได้ไม่ผ่านของเราก็คือเพื่อให้ความมั่นใจกับกับกับลูกค้า
ครับ ครับครับ
ก็เลยส่งมาทั้งหกกลิ่นเลย
ฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
และแน่นอนมาดามฟินเจ้าของมาเองครั้งนี้เราเรียกว่าโปรโมชั่นคนก็บอกว่าไม่สนใจหรอกอะไรหรอก
ค่ะ
ฮะ
คนก็ถามโปรโมชั่น
จริงเขารอโปรโมชั่นอยู่แม่
จะจะบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่
ถูกสุด
ไม่แต่ว่ายอดอันดับหนึ่งของของหนูนะ
ลายเด้งไม่หยุดนะแม่
จริงเหรอรายการนี้มากกว่าแชร์
ใช่ ใช่ อันนี้รายการอันดับหนึ่งของมาดามฟินนะคะ
คนรอโปรโมชั่นเลยแม่
คชาภา
แน่นอนครับอันนี้อย่างที่บอกว่า คุณบีบอกเราได้ร่วมสร้างโรงพยาบาลอนาถมหิดลด้วย
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นพระอันหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราเชื่อว่าหลายๆท่านอยากจะได้ไว้บูชาเอาอย่างนี้เราขอให้คนที่โทรศัพท์มาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม
ครับ
อืม
แล้วก็ add ไลน์นะฮะ F I N Fin แปด
อ่า
ครับผม
ค่ะ
วันนี้โปรโมชั่นคืออะไรบ้างไอ้กลิ่นเราใช้เป็นไง
ที่ใส่เอามาวันนี้คือเป็นกลิ่นฟินาเล่กลิ่นฟินิชแล้วก็ฟินบายดาวซึ่งสามกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เหมาะที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้
ฟินาเล่ ครับ
อืม
นะคะเอาเอามาให้เลยปกติสองขวดเนี่ยเกือบ สามพัน บาท แต่วันนี้ลูกค้าคชาภาซื้อแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปให้เลยสองขวด
อืม
โอ้
เป็นสี่ขวด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ฮะ
หารออกมาแล้วเหลือไม่ถูกไม่ถึงขวดละห้าร้อยนะคะแล้วก็ปกติมาคชาภาเนี่ยของของที่เราอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่พี่มดหามาให้เนี่ย
อืมขวดละสี่ร้อย
ครับ
คือมีเงินบางที่ก็ซื้อไม่
ครับ
ซื้อไม่ได้
ได้
อ่าถูก
ถูก
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้อง
ถูกถูก
พิเศษมากๆย้ำอีกทีนึงนะคะน้ำหอมมาดามฟินสองขวดปกติเกือบ สามพัน วันนี้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังไม่พอนะคะถ้าใครโทรมาทัน ภายในรายการนะคะจะแถมให้ทันทีอีกสองขวด
ฮะ
ค่ะ
อ้าวแน่นอนครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
Finish ฟินไมดาวนะฮะแล้วก็มีเอ่อฟินา
ครับ
ฟินาเล่ค่ะ
ฟินาเล่
เล่
แล้วก็ฟินอินแบล็ค
ฟินแบบอันนี้สำหรับ
ใช่ค่ะ
summer นี้แล้วก็
ค่ะ
ครับ
แน่นอนกลิ่นที่แบบอยู่ติดตัวพิธีกรเลยก็คือ
ใช่ฟินอินแบล็คค่ะ
ฟินอินแบล็กสี่ขวดเหลือเพียง
ครับ ฮะ
หนึ่งพันเก้าร้อย
หนึ่งพัน
ค่ะ
เก้าสิบ บาทโทรได้ที่ไหนฮะ
โทรไปที่นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ครับผมรีบโทรมาในรายการตอนนี้ครับแล้วก็
ค่ะ
ไลน์ แอดนะครับ แอท ฟิน แปด ครับผม
F I N Fin แปดมีแอดนำหน้านะฮะอย่างที่บอก
ครับ
ค่ะ
อีกทีหนึ่งว่าน้ำหอมสี่ขวดนี่แหละที่คุณเห็นเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับเราขอมอบเหรียญหลวงพ่อโสธรที่วันนี้เรามีแค่สามร้อยเหรียญ
ค่ะ
ครับ
ใช่
หมอบีให้เรามาแค่นั้นแหละสามร้อยเหรียญไว้เพราะ
นะฮะ
ค่ะ
ว่าทั้งหมดเราจะได้ร่วมสร้างโรงพยาบาลอนันตมหิดลด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
ครับ
ขอบูชาให้คุณเนี่ยอีกหนึ่งองค์นะครับคุณ
ค่ะ
add ไลน์เข้ามาตอนนี้ฟินแปด
ฮะ
ค่ะ
ครับ
เราให้ฟินแปดอยู่ที่หนึ่งร้อย
ใช่ค่ะ
และเราขอที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์
ศูนย์ สาม สาม สำหรับมาดามฟินที่ต้อนรับซัมเมอร์ตอนนี้
ค่ะ
ครับ
นะฮะ